โอเค
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้วะ
เดี๋ยวนี้แสดงว่าต้องมีเมื่อก่อน
ไม่มีเมื่อก่อน
ไม่มีก่อน
เรา ช่วงนี้อยากให้ทุกคนทำใจหน่อยนะครับให้น้องสิงห์ปรับตัวนิดนึง
ครับ
เดี๋ยวจะพยายามหาเพลงที่ไม่ใช่ของKristSingtoมาร้องบ้าง
ใช่ใช่ช่วงนี้เรากำลังตกลงกันอยู่ว่าพี่สิงห์เนี่ยบางงานเราต้องร้องเพลงในค่ายนะ
<laughs>
เราต้องเริ่มดูแล้วนะว่ายุคนี้เพลงในค่ายมีเพลงอะไรบ้าง
ยุคนี้
มันอาจจะต้องใช้คำนี้เลยเพราะเพลงมันเยอะมากจริงๆตอนนี้ใช่ครับแต่เรายังอยู่กับ safe zone อยู่
จริงๆเพลงนี้สองเพลงนี้ไม่ต่างอะไรจากเพลงเดี่ยวของกันและกันเลยแต่ว่าหลังๆมาเรารู้สึกว่าขึ้นไปยืนบนเวทีด้วยกันแล้วช่วยกันร้องดีกว่า
ใช่ ด้วยกันแหละ ดีกว่าใช่อีกเพลงหนึ่งก็โทรเมื่อไหร่เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมาทุยพูดเลย กลืนน้ำลายก่อนนะฮะ
โทรมานะโทรมานะ
แต่เพลงนี้ต้องช่วยกันร้องให้ดังกว่าเพลงเมื่อกี้
ใช่
เพราะว่าผมมั่นใจว่าเพลงนี้ทุกคนร้องได้
มึง จ้ะจ้ะจ้ะ
จะให้ผมเต้นด้วย ผมร้องไม่ได้นะผมโฟกัสได้ทีละอย่าง
<laughs> เอางี้ซาวเสียงก่อนได้ไหมลองให้ฟังดังๆทีหนึ่งก่อนได้ไหม
ถ้าทุกคนช่วยร้องอะผมพอจะกระดึบกระดึบได้เป็นหนอน
เจ็บ อ่ะ ยังพอแบบได้หน่อยนึงอ่ะเจ็บเมื่อไรก็
อันนี้เริ่มแล้วเหรอ อ๋อ วอร์ม
โอเคฮะผมรู้ทุกคนร้องได้แล้วพี่ๆที่ทางด้านนู้นเป็นไงบ้างฮะ ลองร้องตามดูไหมฮะตรงนี้ ลองดูไหมฮะ1 2 3เจ็บเมื่อไรก็
อ๋อ
มีดำน้ำช่วงกลางๆนิดหน่อยแต่
เหมือนผมไม่ได้ต่างอะไรกันจริงๆ
<laughs> โอเค งั้นเราไปฟังเพลงนี้กันเลยดีกว่าพี่สิงห์ไปครับผม ใครเริ่มดี เอาโอเคได้ ถ้าเราทักแล้วเธอหายก็แปลว่าอยู่กับเขาถ้าวันไหนไม่ได้คุยก็แปลว่าเธอไม่เหงามันก็เป็นอย่างนี้มากี่ทีจนชินแล้วเนี่ยเรา โอ้
ถ้าเธอโทรเมื่อไรก็รู้ว่ามีปัญหาเพื่อนคนนี้ต้องคอยให้คำปรึกษาเธอจะคิดถึงกันอีกที ตอนมีน้ำตา
ได้แต่คิดว่าเธอเลือกฉันจะไม่ทำแบบนั้นติดที่เธอไม่ได้เลยฉันอยากสั่งให้เธอนั้นไม่ต้องรักเขาแต่ติดที่ฉันไปกับคนรับฟังต้องนั่งปลอบเธอจนเช้าแล้วเธอก็ย้อนไปรักกับเขาเมื่อเธอรักเขามากขนาดนั้น
เจ็บเมื่อไรก็โทรมานะโทรมา ไม่ใช่หมอแต่จะคอยเยียวยากับคนที่ปรึก ษา
ปัญหา
คอยรักษาแผลใจให้เธอ
ดังๆมา
โทรมานะโทรมา รอรับสายเธออยู่ทุกเวลา
รอเวลาเธอเหงาให้เธอไปดีกับเขา
ได้แค่นี้ก็ดีหรอกนะ ไม่เห็นร้องเลย
R&B เขาก็ได้นะ เออ มีใครได้ไหมท่อนนี้ มาเธอบอกว่าเขาไม่สนใจเธอบอกว่าเขาไม่สนใครเธอบอกว่าเขานั้นไม่เคยเข้าใจต่างกับฉันที่คอยเข้าใจได้แต่สงสัยว่าทำไมต้องไปรักเจ็บกี่ทีแต่ก็ยังไม่ยอมรับได้เป็นคนดีที่เธอไม่ยอมรับมันเจ็บตรงนี้แต่ก็ต้องยอมรับถ้าเป็นฉันจะไม่ทำแบบนั้นติดที่เธอนั้นไม่ได้เลือกฉันอยากสั่งให้เธอนั้นไม่ต้องรักเขาแต่ติดที่ฉันมันก็คนรับฟังต้องนั่งปลอบเธอจนเช้าแล้วเธอก็ย้อนไปรักกับเขาเอาเธอรักเขามาขนาดนั้น
เจ็บเมื่อไรก็โทรมานะโทรมา ไม่ใช่หมอแต่จะขอเยียวยารับบทเป็นที่ปรึกษา ในทุกปัญหา
คอยรักษาแผลใจให้เธอ
ทุกคนมา โทรมานะโทรมา รอรับสายเธออยู่ทุกเวลา รอเวลาเธอเหงาให้เธอไปดีกับเขาได้แค่นี้ก็ดีหรอกนะ
เมื่อไรก็
โทรมานะโทรมา
ไม่ใช่หมอแต่จะขอเยียวยา
รับบทเป็นที่ปรึกษา
ในปัญหาคอยรักษาแผลใจให้เธอสุดท้ายมา
โทรมานะโทรมา
รอรับสายเธออยู่ทุกเวลา รอเวลาเธอเหงา ไม่ดีกับเขา
ได้แค่นี้ก็ดีหรอกนะ
ขอ